เมื่อกายวาจาใจของเรา ใสสะอาดบริสุทธิ์ดีแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ลูกทุกคน นั่งพับเพียบ หลับตา ประนมมือขึ้นพร้อมๆกัน น้อมนำต้นกล้าทรัพย์บานชื่น ขึ้นมาระดับอก แล้วตั้งใจกล่าวคำอธิษฐานจิต ตามเสียงหลวงพ่อ โดยพร้อมเพรียงกันนะ หันธรรมยังพุทธสาภควโต ปุพพภาคณมการังกะโรมเส นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ด้วยบุญกุศล
ด้วยบุญกุศล
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้พร้อมใจกัน
ได้พร้อมใจกัน
ปลูกต้นทรัพย์บานชื่น
ปลูกต้นทรัพย์บานชื่น
สำหรับเดินธรรมยาตรา
สำหรับเดินธรรมยาตรา
อนุสรณ์สถาน
อนุสรณ์สถาน
ของพระผู้ปราบมาร
ของพระผู้ปราบมาร
ด้วยบุญนี้
ด้วยบุญนี้
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เป็นผู้มีความสะอาดบริสุทธิ์
เป็นผู้มีความสะอาดบริสุทธิ์
หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ
หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ
เอาชนะอุปสรรคทั้งปวง
เอาชนะอุปสรรคทั้งปวง
มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง
มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง
มีอายุไขที่ยืนยาว
มีอายุไขที่ยืนยาว
ได้สร้างบารมีไปนานๆ
ได้สร้างบารมีไปนานๆ
ให้ประสบแต่ความสำเร็จในชีวิต
ให้ประสบแต่ความสำเร็จในชีวิต
ทั้งทางโลกและทางธรรม
ทั้งทางโลกและทางธรรม
บาปกรรมอย่าได้มากล้ำกราย
บาปกรรมอย่าได้มากล้ำกลาย
ให้สามารถขจัดมารร้าย
ให้สามารถขจัดมารร้าย
ทั้งวิบัติบาปศักดิ์สิทธิ์
ทั้งวิบัติบาปศักดิ์สิทธิ์
วิบากกรรมวิบากมาร
วิบากกรรมวิบากมาร
อุปสรรคต่างๆนานาในชีวิต
อุปสรรคต่างๆนานาในชีวิต
ให้มลายหายสูญ
ให้มาลายหายสูญ
บุญศักดิ์สิทธิ์เกื้อกูล
บุญศักดิ์สิทธิ์เกื้อกูล
ให้ชีวิตบริบูรณ์ตลอดไป
ให้ชีวิตบริบูรณ์ตลอดไป
ให้ถึงพร้อมด้วย
ให้ถึงพร้อมด้วย
ที่สุดแห่งรูปสมบัติ
ที่สุดแห่งรูปสมบัติ
ทรัพย์สมบัติ
ทรัพย์สมบัติ
คุณสมบัติ
คุณสมบัติ
และได้บรรลุมรรคผลนิพพาน
และได้บรรลุมรรคผลนิพพาน
มีสมบัติมหาศาล
มีสมบัติมหาศาล
สมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง
สมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง
บังเกิดขึ้นไปทุกภพทุกชาติ
เกิดขึ้นไปทุกภพทุกชาติ
ธรรมอันใด
ธรรมอันใด
ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
และพระเดชพระคุณหลวงปู่
และเดชพระคุณหลวงปู่
พระมงคลเทพมุนี
พระมงคลเทพมุนี
สดจันทสโร
สดจันทสโร
พระผู้ปราบมาร
พระผู้ปราบมาร
และคุณยายอาจารย์
และคุณยายอาจารย์
มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง
มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง
ท่านได้บรรลุ
ท่านได้บรรลุ
ขอจงบรรลุธรรมนั้น
ขอจงบรรลุธรรมนั้น
ขอความปรารถนาทั้งมวลของข้าพเจ้า
ขอความปรารถนาทั้งมวลของข้าพเจ้า
จงเป็นผลสำเร็จ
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 ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย
ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย
ของพระบรมพุทธเจ้า
ของพระบรมพุทธเจ้า
และพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
และพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทุกทุกพระองค์
ทุกทุกพระองค์
จงทุกประการเทอญ
จงทุกประการเทอญ
นิพพานปัจจโยโหตุ
นิพพานปัจจโยโหตุ เรียนเชิญท่านเจ้าภาพ ปลูกต้นทรัพย์บานชื่นในโอกาสนี้เรียนเชิญครับ
ชยันโต โพธิยา มูเล สักยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโย โห หิชยาสุชยมังคะเล อปาราชิตาปัลลังเก สีเส ปทวิโป คะเล อภิเส เก สัพพพุทธานังอาคาปัตโต ปโมทติสุนัข ตังสุมังคลังสุป ภาตังสุหุติตังสุขโน สุโมโหโต จะสุยิทังพระมจาริสุปทา กินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิทิ เตปทากินาปทา กินานิกตวานะล พันตาเทปทาคิเน ชยันโต โพธิยาโม เล สักยานังนันทิวันทโน เอ วังตวังวิชโย โห หิชยาสุชยมังคะเล อปาราชิตาปัลลังเก สีเสปทวิโป คะเล อภิเส เก สัพพพุทธานังอาคาป โต ปโมทติสุนัข ตังสุมังคลังสุป ภาตังสุหุติตังสุขโน Sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe.
สาธุ